สวัสดีจ้าพี่น้องในเสียงยายแดงว่ากินพาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะ จ้า สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กำลังเป็น เอฟ ซี ยายแดงจ้า มื้อนี้ยายแดงว่ากินพาเที่ยวมารายงานตัวอีกไหมเนาะจ้าเนาะ เสียงจอยๆเสียงยายแดงเนี่ยจ้า พี่น้อง เอฟ ซี อย่าเพิ่งเวียยายแดงด้วยจ้ามื้อนี้ยายแดงพามาดูอันใบเตยสวนหลังบ้านบ้านยายเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาไว้เฮ็ดขนมค่ะเพิ่นทำขนมค่ายขนมอะไรขนมหวานเอานะคะก็มีขนมเปียกปูน บ้านยายแดงเอิ้นขนมปาดเนาะค่ะเนาะ ก็ขนมขนมสันขนมครกหลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ จ้ามื้อนี้ยายแดงก็ อันมาทำงานเนาะค่ะแต่ว่าทำทำแล้วล่ะคัดกรองค่ะคัดกรองอยู่ ในศาลากลางบ้านยายแดงนี่เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ่ได้เอา มา มาคัดกรองอันโรคเบาหวานจ้ะเบาหวานความดันเนาะค่ะเนาะ มาสายตาพร้อมจ้ะผู้เฒ่าสายตาพร้อมคัดกรองประจำปีในหมู่บ้านเนาะจ้า จ้ายายแดงเอาฝากไว้เนาะค่ะเนาะให้พี่น้องดูแลรักษาตัวเองเนาะค่ะเนาะบ่ให้บ่จะให้เป็นความดันเบาหวานเนาะจ้า ไม่ให้เป็นหยังจักอย่างเนาะจ้ะเนาะ จ้า พี่น้องก็คิดว่ายายแดงคือเว้าแต่เรื่องสิเด้จ้ายายแดงเป็นอาสาสมัครพอดีมัน คัดกรองจ้ะก็เลยอยากเว้าพี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยังมามาลุ้นกันนะจ้าว่ามีคนเป็นความดันเบาหวานเพิ่มบ่เนาะจ้ะเนาะ ก็ยังหมู่เพิ่นก็บ่ได้สรุปเพราะว่ายายแดงก็บ่ได้เป็นคนสรุปยายแดงเป็นคนอัน วัดความดันจ้า วัดความดันให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ จ้าบ่อยากให้พี่น้องเขาเป็นหลายจากอย่างเนาะค่ะเนาะ ฝากให้ดูแลตัวเองเนาะค่ะ ดูแลเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ อาหารการกินก็บ่ให้บ่ให้เค็มหลายค่ะ ให้เป็นรสแบบกลางๆเนาะค่ะบ่อยากให้จืดบ่เอ้ยบ่อยากให้เค็มบ่ให้เค็มข้นหลายเนาะค่ะเนาะให้จืด ให้เป็นรสกลางๆจ้ะ ที่เว้าแบบนี้อยากให้พี่น้องเรารักษาสุขภาพอยากให้อยากให้ทุกคน มีสุขภาพดีๆเนาะค่ะเนาะบ่อยากให้เป็น จ้าจ้าดูแลตัวเองดีๆจ้า ยายแดงว่าวินี้ก็บ่ค่อย ยายแดงก็บ่ค่อยดีปานใดดอกแต่ว่าความดันเบาหวานยายแดงบ่ได้เป็นจ้ะเป็นแต่กล้ามเนื้ออ่อนแรงจ้ะก็ฝากไว้กับพี่น้องอยากให้ดูแลตัวเองเนาะค่ะเนาะ อยากให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อจ้ะเด้อขอให้พี่น้องเราสุขภาพแข็งแรงหมดทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ดูแลเจ้าของเนาะจ้า จ้าลมหนาวก็มาแล้วอยากให้พี่น้องเราดูแลเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ ดูแลเจ้าของเด้อจ้าใส่เสื้อผ้าอุ่นๆเนาะจ้ะเนาะ ใส่เสื้อผ้าอุ่นๆหนาๆยามมื้อค่ำมื้อคืนก็ ให้ดูแลเจ้าของเนาะค่ะ ยายแดงก็บ่มีอะไรเว้ากับพี่น้องหลายเนาะจ้ะเนาะเพียงแต่ว่าอยากให้พี่น้องเราดูแลเจ้าของสุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนค่ะ จ้าก็ขอให้พี่น้องเราโชคดี ทำอะไรก็ ให้มีแต่อันดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนเนาะค่ะเนาะปังๆกันทุกคนนะจ้า จ้า จ้าโรคภัยไข้เจ็บก็ พอมีอยู่เนาะค่ะเนาะหนาวๆนี่ก็ ย้านอยู่ค่ะ ทั้งย้านโควิดเด้ทั้ง อะไรก็หน้าลมหนาวมาแล้วค่ะเนาะ บาง มองบางทียังน้ำยังท่วมอยู่ค่ะ กับยายแดงก็เป็นห่วงเบิดทุกคนเนาะจ้าเนาะ จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยเลยจ้ายายทำคลิปใหม่ๆดีๆต่อไปไปหาพี่น้องเนาะค่ะ จ้าพี่น้อง ถ้ายายแดงไปหาพี่น้องบ่ทันก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้าขอให้พี่น้องเราโชคดีมีชัย ทำอะไรก็สมปรารถนาสมกับความคิดเด้อจ้าเด้อ ยายแดงก็ฮักพี่น้องกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ ฮักพี่น้องขอให้พี่น้องปังๆไปทุกคนจ้าคนใดผ่านโปรก็ดีใจนำจ้า ยายแดงก็ผ่านไปอันหนึ่งละ อันอะไรก็ อันผู้ติดตามก็ยายแดงผ่านละยังอยู่อะไรก็ยังอยู่ ยังอยู่ชั่วโมงค่ะยังบ่ได้ก็ได้ก็ เก็บครึ่งแล้วค่ะ เก็บ ก็ได้เก็บสองเก็บครึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ขอบคุณพี่น้องกับทุกคนนะจ้ะเนาะ จ้าถ้ายายแดงทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะโอ้เวลามันก็ไกลแล้วค่ะ ยายแดงก็ อวยแล้วค่ะเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง ปังๆทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า